นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ณ บัดนี้อาตมาภาพจักได้แสดงพระธรรมเทศนาในศีลสมาทานนิสังสกถา พรรณนาอานิสงส์แห่งการสมาทานรักษาศีลห้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาฉลองศรัทธาพุทธภาษิตทั้งหลาย โดยสมควรแก่กาลเวลา ด้วยวันนี้ท่านพุทธบริษัทบริษัททั้งหลายได้มีจิตประกอบด้วยศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในพระรัตนตรัย คือแก้วสามประการ ประกอบด้วยพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ จึงได้งดกิจการบ้านเรือนของตนชั่วคราวมาบำเพ็ญกองการกุศลณมงคลสถานที่นี้ ตามวิสัยแห่งพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย แล้วมีจิตใคร่สดับตรับฟังพระธรรมเทศนาอีก ทั้งนี้เพื่อจะได้ทราบผลแห่งการกระทำของตนๆ ก็แล้ววันนี้ก่อนหน้าที่จะได้สดับตรับฟังพระธรรมเทศนานี้ ท่านทั้งหลายได้สมาทานศีลห้าประการ เรียกภาษาพระว่าปัญจศีลหรือเบญจศีล ซึ่งได้แก่ข้อที่ควรละเว้นห้าประการคือ ข้อหนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการฆ่าสัตว์มีชีวิตให้ตกล่วงไป ข้อสอง อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการลักทรัพย์ ข้อสาม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการประพฤติผิดทางประเวณีคบชู้สู่สาวในสามีภรรยาผู้อื่น ข้อที่สี่ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการพูดเท็จ ข้อที่ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ เว้นจากการดื่มสุราเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท การละเว้นได้ทั้งห้าข้อนี้ จัดได้ว่าบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยปฏิบัติบูชา คือบูชาด้วยการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์อันยอดเยี่ยม และมีผลานิสงส์มากกว่าการบูชาอย่างอื่นได้ทั้งหมด อันผลานิสงส์แห่งการสมาทานรักษาศีลห้านั้นมีมากมาย แต่ท่านกล่าวไว้โดยหัวข้อใหญ่ๆไว้หนึ่งข้อคือ ข้อหนึ่ง สีเลนะสุขติยันติ บุคคลจะไปสู่สุคติโลกสวรรค์ได้เพราะศีล โดยอธิบายว่าสุคติได้แก่สถานที่มีอารมณ์เป็นที่อยู่ของคนดีๆทั้งนั้น คนที่รักษาศีลแล้วจัดว่าเป็นคนดี ดังนั้นคนที่รักษาศีลแล้วนั้นแหละจึงจะไปอยู่ร่วมกับคนดีในสวรรค์ได้ เมื่อคนดีกับคนดีมีโอกาสอยู่ร่วมกันเช่นนี้ก็ยิ่งดีขึ้นไปอีก โดยไม่มีความเดือดร้อนไม่ต้องมีกฎหมายบังคับ ไม่ต้องมีตำรวจไว้สำหรับจับกุมและปราบปราม ฉะนั้นสวรรค์จึงจัดว่ามีสุข อันหนึ่งความสบายใจนั่นแหละเป็นสวรรค์ ความเดือดร้อนใจเป็นนรก ได้ในคำพูดที่ว่ากันว่าสวรรค์อยู่ในอก นรกอยู่ในใจ ดังนี้ผู้มีศีลเป็นอยู่สบายใจ เท่ากับได้ขึ้นสวรรค์ ทั้งๆที่ยังมีชีวิตอยู่ทีเดียว ข้อที่สอง สีเลนะโภคสัมปทา บุคคลจะมั่งคั่งสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์สมบัติก็เพราะศีล โดยอธิบายว่าศีลเป็นที่มาแห่งโภคทรัพย์ทั้งปวง ยกตัวอย่างเช่นคนมีศีลเป็นที่รักของสังคม จะทำการสิ่งใดๆก็ไม่เป็นที่รังเกียจของสังคม มีแต่ผู้สนับสนุนฝ่ายเดียว คือการที่ทำลงไปนั้น ก็ย่อมเจริญรุ่งเรือง และก็ให้เกิดโภคทรัพย์ นับวันทวีขึ้นเรื่อยๆ โดยลำดับ เพราะเหตุนี้ท่านจึงกล่าวว่า ศีลเป็นเหตุให้ถึงพร้อมด้วยโภคทรัพย์ทั้งปวง ข้อที่สาม สีเลนะนิพพุติยันติ ชนทั้งหลายจะไปสู่พระนิพพานได้ก็เพราะศีล โดยอธิบายว่า ศีลเป็นบันไดขั้นต้นสำหรับการดำเนินไปสู่พระนิพพาน เหมือนกับบุคคลที่จะขึ้นบ้านจะต้องไต่บันไดจากขั้นแรกเป็นลำดับไป ศีลเป็นบันไดขั้นแรกที่จะนำบุคคลไปสู่พระนิพพานด้วยประการฉะนี้ ข้อที่สี่ ตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะเหตุฉะนี้ขอเหล่าพุทธศาสนิกชนผู้มีสติสัมปชัญญะ พึงชำระศีลของตนตนให้บริสุทธิ์เถิด ถึงแม้จะปฏิบัติเป็นนิจเสมอไปไม่ได้ ปฏิบัติเพียงชั่วครั้งชั่วคราว ก็ยังนับว่าเป็นการดี และพลานิสงส์ยิ่งใหญ่ ดังพ่อค้าสำเภาเจ็ดร้อยคน เคยปฏิบัติมาแล้วในอดีต เรื่องมีอยู่ว่า พ่อค้าสำเภาสองร้อยคน ลงเรือไปค้าขายทางทะเล พอถึงวันที่สาม เรืออับปางลงกลางมหาสมุทรด้วยกำลังคลื่น เขาเหล่านั้นต่างพากันกลัวความตาย จึงพากันกราบไหว้บวงสรวงเทวดาที่ตนนับถือ หนึ่งในจำนวนนั้นก่อนลงเรือเขาได้รับไตรสรณคม คือถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่ง และสมาทานศีลห้า นอกจากนั้นยังได้ถวายอาหารเช้าแก่พระภิกษุสงฆ์ด้วย เขานั่งอยู่ในเรือโดยไม่นึกถึงสิ่งใดเลย นอกจากศีลที่ตนสมาทานแล้ว เขามิได้แสดงความตระหนกตกใจกลัวต่อความตายเหมือนคนอื่น พวกเพื่อนเห็นอาการดังนั้นแล้วจึงพากันถามถึงเหตุ เขาจึงแจ้งให้ทราบว่า ข้าพเจ้ามีจิตบริสุทธิ์ตั้งมั่นอยู่ในศีลห้าประการ ถึงแม้ตายแล้วก็คงได้ไปบังเกิดในสวงสวรรค์ เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าจึงไม่กลัวความตาย ดังนี้เอวังวัตเต เมื่อชายผู้นั้นบอกแก่เพื่อนๆ ดังนั้นแล้ว เพื่อนทั้งหลายต่างพากันดีใจขอรับศีลห้าจากเขาคนนั้น คนเหล่านั้นได้จัดเป็นเจ็ดจำพวก มีจำนวนพวกละหนึ่งร้อย ร้อยที่หนึ่งรับศีลแล้วน้ำท่วมขึ้นมาเพียงข้อเท้า ร้อยที่สองรับศีลแล้วน้ำท่วมขึ้นมาเพียงแค่เข่า ร้อยที่สามรับศีลแล้วน้ำท่วมขึ้นมาถึงสะเอว ร้อยที่สี่รับศีลแล้วน้ำท่วมมาถึงสะดือ ร้อยที่ห้ารับศีลแล้วน้ำท่วมขึ้นมาถึงราวนม ร้อยที่หกรับศีลแล้วน้ำท่วมขึ้นมาถึงคอ ร้อยที่เจ็ด รับศีลแล้วน้ำท่วมขึ้นมาถึงปาก เมื่อคนเหล่านั้นพากันรับศีลเสร็จเรียบร้อย ชายผู้เป็นอาจารย์จึงประกาศให้ทราบทั่วกันว่า ศีลห้านี่แหละเป็นที่พึ่งของพวกท่านทั้งหลาย ในยามคับขันเช่นนี้ สิ่งอื่นนอกเหนือไปจากนี้ไม่มีแล้ว พวกเพื่อนทุกคนจึงนึกถึงศีลให้มั่นคงดังนี้ พอขาดคำของเขาเท่านั้น เขาทั้งหลายก็พากันสำลักน้ำตายด้วยกันทั้งหมดไม่มีเหลือหลอ จากนั้นก็ได้ไปบังเกิดเป็นเทวดาอยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ เสวยทิพยสมบัติมีนางเทพอัปสรเป็นบริวาร ทั้งนี้ด้วยอานิสงส์แห่งการรักษาศีลเพียงชั่วอึดใจเดียวเท่านั้น จัดว่าได้ผลคือความสุขเกินกว่าแรงงาน คือการใช้เวลารักษาศีลนั้นมากมาย นี่แหละพุทธบริษัททั้งหลาย เมื่อท่านทั้งหลายได้ทราบอานิสงส์แห่งการสมาทานรักษาศีลแล้ว จงเป็นผู้มีน้ำใจอาจหาญเสริมกำลังใจให้มั่นอยู่ในศีล ผลอันไพบูลย์ที่ทุกๆคนพากันปรารถนาก็จะเป็นของท่านโดยแท้ ถึงแม้จะมีงานล้นมือก็จงพยายามหาเวลารักษาศีลให้จงได้ เพราะศีลย่อมนำผู้ปฏิบัติไปสู่สวรรค์ ให้เจริญด้วยโภคสมบัตินานาประการ อีกทั้งนำไปสู่พระนิพพานโดยในแห่งภาษิตบรรหารที่แสดงมาด้วยประการฉะนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้